เอาละครับกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม D-ROYSER นะครับแล้วเราก็อยู่กับเกม Bleach Brave Souls อยู่กับสังเวียนนะครับ สังเวียนของซางดู ซางดูตัวนี้ต้องบอกว่าแรงมากๆนะฮะแรงมากๆเลย เดี๋ยวไปดู ability คร่าวๆของเขากันดีกว่า อ่าเลเวลทำให้ตาย หนึ่งทับห้าครับได้ สี่เปอร์เซ็นต์ มีเกจเอฟเฟกต์ด้วยครับเกจเอฟเฟกต์เต็มหลบฉุกเฉินบวกสองแล้วก็ ฮิตแรงบวกหนึ่งนะฮะ จำนวนหลบฉุกเฉินบวกหนึ่ง ขอบเขตแรง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ติดพิษต้องบอกว่าตัวนี้เกจเต็มแล้วพุ่งกระฉูดมากครับแต่พุ่งไม่ค่อยไกลนะแต่ว่าพุ่งได้เยอะครับพุ่งได้สามทีเลย อ่า start gauge เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เริ่มมาเกจเกือบเต็มเลยครับแล้วก็ recharge gauge สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือลด cool time อ่าเกจนะฮะ ความเสียหายแรง ห้าสิบ ครับลด cool time แรง สิบเก้า เกจ rampage ก็คือเกจเต็มเร็วขึ้นเมื่อฆ่ามอนนะครับฮิตแรงบวกสองครับ ศัตรูสีแดงติดสถานะได้ง่ายขึ้นครับเมื่อติดแข็งแรงขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จำนวนการใช้ barrier บวกสองมี barrier บวกห้านะครับมีทะลุกาสีแดงด้วยเล่นในแดนผู้กันได้ด้วยนะครับสำหรับตัวนี้ ติดสถานะครับแรงขึ้น หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ รวมลิงก์นะฮะ เพิ่มค่า status ทั้งหมดบวกห้าครับมาอยู่ในสังเวียนนะฮะอันนี้เป็น ability สังเวียนนะครับไม่ใช่ ability ส่วนตัวครับ ability ของตัวเองมันก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งสังเวียนมันก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งครับแต่มันก็จะคล้ายๆกันแตกต่างกันไม่เยอะเท่าไหร่ ก็เดี๋ยวไปดูอ่าซางดูกันเลย อันนี้ไม่เป็น ไอ ดี ผมปั้นใหม่นะมันก็เลยแบบไม่มีของไม่มีตัวอะไรสักเท่าไหร่นะฮะ ปึ๊บถ้าสามทั่วแมป ถ้าหนึ่งคล้ายๆยิงบีมครับพุ่งไกลมากถ้าสองพุ่งไปแล้วก็เป็นโล่ด้วยครับโล่บวกห้าเลย โล่แจกเพื่อนอีกต่างหากนะครับ เยอะจัด เกจไม่เต็มพุ่งได้หนึ่งทีครับเกจเต็มพุ่งได้สามที ปึ๊บเกจ rampage ฆ่าศัตรูแล้วเกจจะเต็มเร็วขึ้น ติดสถานะบวกไปหนึ่งร้อยยี่สิบแถมยังบวกอีกสี่สิบกลายเป็นหนึ่งร้อยหกสิบนะฮะ ติดสถานะบวกประมาณหนึ่งร้อยหกสิบ ทิศแรงบวกสอง สองร้อยหกสิบ เจ็ดเต็มอีกหนึ่งอืม ค่อนข้างแรงครับตัวนี้ เอ้ยไม่ใช่หกสิบดิ ร้อยยี่เหรอร้อยแปดร้อยเออเออร้อยหกสิบ เกจเต็มแล้วก็เร็วมากครับแล้วก็พุ่งได้แรงพุ่งได้ดีมากๆด้วย แต่เมื่อเกจไม่เต็มก็อยู่ในลักษณะที่ไม่ได้เบานะฮะเพราะว่ามันอยู่พื้นฐานที่ฮิตแรงบวกสองเลย สองร้อยห้าสิบ แถมมีเกจแรมเพจด้วย ตัวนี้ยังตึงครับในสีฟ้านะ สำหรับซางดู ตัวละครหลังๆนี่ อ่า ability เริ่มจะแบบไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่ แต่ว่า มันมีไอ้พวก killer บวกมาครับ killer พัดนั่นแหละ มันทำให้ตัวละครหลังๆเก่งขึ้นมาก อันนี้เป็นตัวยุคก่อนที่จะมีพวก killer พัดนะฮะ สังหารพัด ตัวพวกนี้จะเน้นเป็นความแรงดิบๆล้วนๆเลย จบไป ตาแรกของซางดู ต่อไปเป็นตาที่สองครับ ยังไม่เจอกับใครนะ เจอกับบอทอย่างเดียวเลยช่วงนี้ ปึ๊บ ทำไมซุยฟงมันเหนียวจังวะ อ๋อ เราไม่ได้ใส่ของไง แล้วมันเป็นสายตีปกติอะ สายตีปกติมันจะอึดเป็นพิเศษอยู่แล้วครับ แล้วยิ่งเราไม่ได้ใส่ของด้วยนี่ อื้อหือ เรา จะตีเขาไม่ค่อยเข้านะฮะ ไม่ได้ใส่ของ ไม่ได้ใส่ลิงก์ ปึ๊บ ได้ทำให้ตาย อ่ะสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะไอ้ด่านนี้เล่นทำไมเราเล่นเราได้อะไรนะฮะ มันเล่นเราได้ อ่า ได้ของได้รางวัล รางวัลที่จะเอาไปแลกของอื่นๆนะฮะ เอาไปแลกพวก ของที่จำเป็นต้องใช้บางอย่างนะฮะ แล้วของส่วนใหญ่ก็จำเป็นต้องใช้ในสังเวียนครับ แล้วก็รางวัลที่มีการแลกก็จะมีพวก เพชรด้วย ตั๋วกาชาด้วยนะฮะ มีหลายๆอย่างนะครับ ก็คือเราต้องไปแลกในร้านค้านะ ร้านค้ามันจะเขียนว่า เอ่อ หมดสังเวียนอะ แลกของสังเวียนอะไรประมาณนี้ แต่เราก็ต้องเล่นเยอะพอสมควรนะ เล่นตาสองตาแล้วไปแลกนี่น่าจะไม่มีให้เราแลกแหละ ดูละ จริงๆมันค่อนข้างแรงนะ แต่อันนี้เราไม่ได้ใส่ของแล้วก็ไม่ได้ใส่ลิงก์ฮะ เป็น ไอ ดี ใหม่เลย ไอ ดี ลองผมปล่อยไปแล้ว ที่ประกาศขายวันก่อนนั่นแหละ ปล่อยไปเลย แล้วก็เอา ไอ ดี ใหม่มา โอเคก็จบไปครับ สำหรับซางดูก็เล่นให้ดูประมาณสองตาพอ ตัวนี้ค่อนข้างดีครับ ค่อนข้างเก่งฮะ โอเค ต่อไปนี้ก็คงต้องลาไปก่อนนะ เดี๋ยวยังไงก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะ สวัสดีครับ